ค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากไปสนามเด็กเล่น จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะวู้ฮู้ เฮ้ย ลูกจ๋า มีอะไรหรือเปล่าคะ แม่จะไปทำกับข้าวแล้วนะ โหอากาศสดใสจังเลย ท้องฟ้าสีฟ้าซะด้วย แม่ท้องฟ้ามันก็ต้องเป็นสีฟ้าไม่ใช่หรอ เออ นั่นแหละกินข้าว มาเร็วสิ เออวางเสร็จแล้วก็รีบไปกินจ้า ค่ะ แม่ค่ะ หนูอยากไป หนูอยากไปสนามเด็กเล่นได้ไหมนะนะนะเพื่อนหนูก็ไปกันหมดเลยอุ๊ย ได้สิแต่ต้องกินข้าวให้หมดก่อน กินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำนะ ค่ะ กินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำกันละกัน ไม่ไปอาบน้ำหรอกไปเปลี่ยนเสื้อดีไหม ไปเถอะปะ ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า เอาชุดไหนดีนะเอาชุดนี้ก็แล้วกัน กระโปรงสั้นๆสีสวย แม่ค่ะ ไปค่ะ โอเคจ้า อืม แล้วแต่อย่าดื้ออย่าซนนะคะคุณลูก อยู่แล้วค่ะไม่ดื้อหรอก อ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็ปะปะ อุ๊ย แม่ก็ลุกสิ เออน่า ปะบ๊ายบายเจ้าสีเทา บายจ้าเวียวเวียว อ่ะ เลิกบ๊ายบายสีเทาสักที มันก็อยู่บ้านของมันดีๆแหละ ลูกจะไปบ๊ายบายมันเลย เอาแม่นี้ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนผมสีอะไรแล้วเนี่ย ผมสีฟ้าคนนั้นคนนั้น โอ้โหครูให้ย้อมสีผมตั้งแต่เมื่อไหร่ ครูไม่ให้ย้อมนี่นะ ก็นั่นแหละค่ะคุณแม่ เฮ้ยหวัดดีฟ้าใส หวัดดีมิ้น ฟ้าใส มิ้นมิ้นมิ้นมีอะไรหรอ วันนี้เราไปเล่นให้สนุกกันเลยนะเราไปสวัสดีแม่เธอก่อนนะมิ้นเอ้ยฟ้าใส สวัสดีค่ะคุณแม่สมายสวัสดีจ้า ไปไปเล่นกันดีๆแล้วกันนะ ค่ะ รู้ไหมว่าฉันอะเล่นอันเนี้ยจนคล่องแคล่วมากเลยนะ อันไหนหรอ นี่เธอดูไว้นะ ฉันเล่นแบบ คล่องมากแบบคล่องสุดๆอะ ไอ้ทำอะไรอะ ฉันก็เล่นปกติไง เล่นแบบปกติของฉันน่ะ ฉันมาที่นี่ฉันก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ ฮะเธอเล่นอย่างนี้จริงๆอ่ะ ใช่ไง แม่เธอไม่ว่าหรอ แม่ฉันก็เห็นทุกวันแหละ จริง แม่เธอไม่ห้ามเลยเหรอเนี่ย ไม่ห้ามหรอก แม่ฉันใจดีจะตาย มีอะไรหรือเปล่าล่ะอุ๊ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ว้าย อือ แกอุ๊ยตังปิ้วหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันเชียว อ่ะเธอลองเล่นมั้งไหม ไม่เอาอ่ะฉันกลัว มานี่เลยแกอย่าอย่าทำอะไร ฉันก็จับมือเธอจะขึ้นไปไง เออไม่เอาฉันไม่ฉันไม่ฉันฉันไม่อยากฉันไม่อยากเลย เนี่ยเธอก็คล่องเองอ่ะ เธอจะบ่นอะไรหนักหนา ว้าย เนี่ยฉันบอกแล้วว่าตก แต่มันไม่เจ็บสักหน่อย เล่นโยกเยกกันเลยเดี๋ยวก็ แก เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โหถึงเล่นไม่รู้เรื่องแต่ฉันก็สวยนะคะ โอ้ยไม่เห็นสวยเลย นี่แกแกก็ไม่สวยเหมือนกันย้อมสีน้ำเงินครูไม่ให้ย้อมเหอะครูบอกให้ย้อมเป็นสีดำตั้งนานแล้ว เย้วู้ เออเออเออเดี๋ยวไปเล่นกันเล่นไหนกี ห้าชั่วโมงผ่านไป เด็กๆจ้าเด็กๆมีอะไรหรือเปล่าคะแม่มีอะไรหรือเปล่าคะคุณน้า หิวกันหรือยังแม่จะได้ไปซื้อข้าวมาให้ หิวแล้วค่ะ อ่ะนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปซื้อข้าวมาให้จ้ะค่ะงั้นแม่ไปก่อนนะจ๊ะลูก ค่ะแม่ไปซื้อข้าวใช่ไหมเนี่ย ใช่แม่ไปซื้อข้าว โอ้โห ไปค่ะ วันนี้นะจะต้องซื้อข้าวให้เด็กๆกิน เฮ้ย อู้ โอ้โห สุดยอดไปเลย มินิมาร์ทยินดีต้อนรับค่ะ เอาข้าวนี่ไงข้าวอือของโปรดลูก อือ ได้มาแล้ว แล้วก็อันนี้ด้วยปลาเน่าเออแล้วก็เค้กบลูเบอรี่ขี้หมา แล้วก็ ขออภัยด้วยนะคะเค้กบลูเบอรี่ขี้หมา แล้วก็ปลาเน่ากระป๋องเน่าปลาเน่ากระป๋อง นี่ค่ะทั้งหมด ห้าพัน บาทค่ะขอบคุณค่ะห้าล้านบาทไม่ต้องทอนค่ะ วัดเจอ ไปแล้ว น่าจะนั่งรอกันจนหิวแล้วมั้ง คงแบบหิวกันซะ อือ มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องหิวหรอกมาแล้วจ้า จอดอย่างนี้เลยแล้วกันนะ แบบออกไปข้างนอกเลยแล้วกันเออ อย่างเงี้ยแหละเออ อะ ได้แล้วจ้าเดี๋ยวแม่ไปวางไว้ให้นะ ค่ะคุณแม่ เรียบร้อยแล้ว คุณน้า คุณน้าค่ะหนูไม่กินนะคะ ไม่เป็นไรจ้า ไปนั่งเพื่อนเป็นเพื่อน เออ เป็นเพื่อนฟ้าใสก่อนก็ได้ ขอบคุณค่ะ อืออุ๊ย โอ้ยคันมากเลยตอนนี้ค่ะตอน ไปไปเออ ว้าวทำได้ไงอ่ะ ฉันก็ทำได้มาตั้งแต่ เล็กๆแล้วเออ อ้าวกระเด้งมาเหมือนฉันเลยอ่ะฉันก็ทำได้นะยะ ใครบอกว่าฉันทำไม่ได้ เดี๋ยวเธอกินอะไรอ่ะกินอันเดียวกับเธอไงงมงมงม แบ่งกันกินไงเธอนี่ อืมอืมอืม อืมอร่อยอร่อยเนาะ ใช่นี่ข้าวของฉันนี่ข้าวของฉันอ่ะคนละครึ่งไปเลย เอ้ยอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เธอกินอะไรอยู่ได้เนี่ยฉันไปแล้วนะ